สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่รถมือ2 ที.อาร์.คาร์เสรีไทย 73 ค่ะ วันนี้เมนนุ่นจะพามาพบกับรถ Honda CR-V 2.4e ปี 2018 ค่ะ
Honda CR-V คันนี้มีเอกลักษณ์ของรถยนต์อเนกประสงค์อย่างชัดเจน มันจะถ่ายเทประสิทธิภาพของการทรงตัวออกมา เมื่อคุณลองขับไปได้ไม่ไกลมากนัก ก็จะรู้ได้ทันทีว่ามันจะถูกออกแบบให้ขับได้ง่ายและสบาย เหมาะกับคุณสุภาพสตรีอย่างที่สุด ราคา 899,000 บาท จุดเด่นของรถคันนี้คือ ความอเนกประสงค์ของห้องโดยสาร จากพื้นที่อันกว้างขวางและสะดวกสบาย ไม่ว่าจะขนคนหรือขนของ เบาะหลังแถวที่ 2 นั่งได้สบายตัว พื้นที่ของเบาะแถวที่ 2 กว้างขวาง เมื่อพับเบาะก็จะสามารถขนสัมภาระเพิ่มได้อย่างจุใจ นอกจากนั้นพื้นที่เหนือศีรษะก็ยังโปร่งโล่งสบาย
พบกับเมนนุ่นในคลิปต่อไป เมนนุ่นจะมีรถดีๆมานำเสนอใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ